เออถ้าจะเคลียร์ก็ต่างต่างก็คุยกันไม่ชอบอะไรกันที่ตรงไหน
เออ
ทุกตรง
แล้วไม่ชอบอะไรมัน
ทุกอย่าง
โอ้โห เฮ้ยคนละคำเลยนี่หว่า
อุ้ยมันก็ไม่มีใครกลัวใครแค่นั้นแหละ
เอามันมาถึงถิ่นเลยนะเนี่ยมันมาคุยถึงถิ่นเลย
เออเห็นไหมล่ะมันก็ใจพอตัวมันละว่ะมันมาถึงที่ถึงที่เนี่ยเมื่อกี้ที่เองบอกเองจะทำอะไรนะจะบันหน้านะ
เออ
หนูจะรอให้มันเปิดหนูก่อน
อ๋อแล้วไม่ที่ที่เองบอกเองเองจะทำอะไรนะไอ้ที่เองชูมืออย่างเงี้ยแล้วเองบอกเองจะตัดตัดมันเข้าอะไรนะ
ฮะ เข้าโรงพยาบาลนะ
กะเอานัวเลยเหรอ มันฟังกูนี่ <laughs> ไม่ได้รอมาเดี๋ยวรอมาก่อน กลัวมันหรือเปล่าไอ้หรั่งอ่ะ
แต่อย่างนี้ดิ นี่ ได้ไปเก็บ
นี่ขู่เหรอ
ปะติดเฉยๆไม่ได้ไปเก็บข้างใน
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอรอไอ้หรั่งมาครับรอไอ้หรั่งมาจะเคลียร์เองแล้วใช่ไหมหรือจะให้พี่เคลียร์ให้ก่อน
เออพี่เคลียร์
เดี๋ยวพี่เคลียร์ให้ก่อนนะ
เออ
เรื่องนี้มันมันมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนของของคนยุคนี้
แม่มแม่มแม่ม
ฮะ
แม่มก็พอ
เวลาหลังหลังมานี่หลังมานี่
แม่มก็พอ
ขอขอคุยขอเคลียร์
ฮะ
ขอขอเคลียร์แบบลูกผู้ชาย
ได้
โอ้ยโอ้ยรองเท้าทำไมอ่ะ
ไม่รู้มันไปเอง
ไปไหนล่ะ
วันนี้วันนี้เสียงเสียงรถเสียงรถอุ้ยตังค์เยอะจังวะ แบงค์ห้าสิบตึม
เอ๊ะ แม่ ผมผมเคยบวชมาแล้ว
อันนี้แบงค์ยี่สิบไม่ใช่
ผมเคยเลยนะ
ผมเคยบวชมาแล้วไม่กลัวหรอกเจ็บตีน นี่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 เออเจ็บ
เกี่ยวอะไรกันนะ
อ๋อต้องเดินตีนเปล่าไง
อ๋อ มานี่มานี่มานี่หลัง
เป็นโยมเป็นอาตมานะ
อาตมานะ
ไอ้หลังแล้วถ้า
ว่าไม่ไม่ได้ใส่จีวรแต่ก็
ไอ้หลัง
มันจะใส่จีวรแต่ก็ไม่ใส่
ไอ้หลัง
บ้า
ไม่มึงสรุปมึงได้ชอบคนชื่อเตยปะเนี่ย
ไม่
ไม่เหลือเมื่อกี้มันยังชูไอเอฟยูให้มึงเลยตอนขี่ไปด้วยเฟลเนี่ย
ฮะ
มึงเวอร์ไป
มันชูให้มึงหรือเปล่า
เออช่วยมึงมาทางนู้นอ่ะเห็นชูเข้าไปในบ้าน
มันชูให้มึงอ่ะ เหรอ
เวอร์ไป
เอา
เป็นโควิด
เออกูเป็นโควิดตรวจขึ้นสองขีดแค่นั้นแหละเอาไปโรงเรียนทำไม
อืม อืม
ยันเข้าโรงพยาบาล
อยากไปอ่ะ
ไม่แล้วแล้วแล้วจะเคลียร์เคลียร์อะไรกับไอ้หลัง หลายเรื่องเหรอไม่เอาเอาตรงๆนะเดี๋ยวมาคุยเนี่ยมันบอกมันไม่ชอบหน้ามึงด้วยไอ้หลัง
โอ้ยเมื่อวานยังขอกระดาษกูตั้งเยอะ
ฮะ
รอบเดียวมันพับรอบเดียวมึงตึมอ่ะ
ก็ยังว่าเรื่องของเด็ก
ได้ขอมันไหม
อืม
อ่ะเห็นไหมล่ะ
โอ้ให้
มันเอามาเองอ่ะ
แล้วได้ขอบคุณมันไหม
อืม
ทำไมไม่ขอบคุณอ่ะ
อืม
ไม่ต้องการนะอย่างว่าเนาะ
ว่าแล้วมันก็หูอย่างเดียว
เรื่องของของของเด็กๆกูไม่ไม่ไม่อยากเคลียร์
หนูพับไปมันก็แดกหนูมันก็ไปแกะพับของมันใหม่ก็ได้
อันนี้ไปแล้วมันยับไปแล้วอ่ะ
เตารีดไงรีด
ไม่ใช่ผ้า
เออเอาดิ เจ้าอ้วนแม่งเอาด้วยกูบอกแค่นั้นแหละไปหาแดกมันหลายมันก็มันก็ไม่ชอบแล้วมันก็ขี้เกียจพับใหม่ของมัน
เอายังไงอ่ะ
เออ
กระเป๋านิดเดียวก็ชนะแล้วอ่ะ
แต่แพ้กูยับ
วัยรุ่นฝันน้ำนมกูไม่อยากคุยเลย มีแต่วัยรุ่นฝันน้ำนมเจอเอาไงไอ้อาร์ม
เนี่ยมองไงล่ะมึงก็พูดไปเลยหมั่นมันหรือเปล่าหรือไง
จะเคลียร์ไม่เคลียร์
เออเจ็บตีน
หรือต่อยหนึ่งหนึ่งเลย
เฮ้ยมึงเนี่ยเหมือนมึงกลัวหลังอ่ะ
อุ้ย
รอมันเปิดอย่างเดียวค่อยสวน ให้มันให้มันกล้าเปิด
ไอ้หลังใจเปล่า
อืมไม่ค่อยได้นะ
มันกลัวได้ใช่ไหม
โดนลูกผู้ชายอ่ะ
อืม
ไอหลังกลัว
ไม่ไอ้ไอ้หลังไม่ได้กูมันมันเหมือนกันเว้ยมันเป็นเหมือนกันมันไม่อยากเปิดใครก่อนนะนึกว่าออกไหม
ไอ้หลังลงจักรยานดิ
ไอ้หลังมันใจกูเชื่อเลยไอ้หลังมันใจถึงถึงสถานการณ์จริงๆมันใจ
เออ
แต่อามใจไม่บอกแค่นั้นแหละ
ไอหลังปออะไรนะ
ห้า
ไออะไรเนี่ย
สาม
เฮ้ยเรื่อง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 พวกนี้มันไม่เกี่ยวที่อายุหรอกเดียว
อายุก็คือตัวเลขอะ
เออเห็นไหมล่ะ
อืม
เห็นไหมล่ะ
ถ้าอายุแค่เพียงตัวเลขมึงก็เดินมาเปิดเลยแค่นั้น
เออ
เออมึงเดินมึงเดินมาชนไหลเลยแค่นั้นแหละ
จะมาคาใจกัน เอาไงเคลียร์กันเร็วๆ
ไอ้ปากกา ก็ได้
อุ้ยไอ้หลังเอานะกูบอกกันนะ
แล้วมันถอดทำไมอ่ะก็ไม่ได้หนักหัวใคร
อุ้ย
แล้วใครบอกว่าหนักหัวใคร
เออ
เอ้ย
เออ
เออเอาดิ
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาดิถ้ามีเรื่องผู้หญิงมันเกี่ยวข้องไอ้หลังเอาตาย
<laughs>
ไอ้หลังเอาจริงกูบอกให้แหละ ไอ้หลังไม่ใช่สังเวียนน้องตรงนั้นน่ะ
ไอ้นู่นน้ำหนักเกือบร้อยโลล่วงไปเอาขึ้นยาก
เว้ยเอ้ยเอามาแล้วด้วย
น้ำหนักเกือบร้อยโลเรื่องไปน่าจะ
เอามาเอามาไง
คงหาย เราต้องให้มันเปิดก่อน
โอ้ยเอามานี่น้อง
เปิดกันได้เปรียบนะเอานะ
เปิดก่อนได้ปูดหรือเปล่า
เออใช่แล้วเปิดกันได้เปรียบ
กลัวกลัวมันไม่ได้เปรียบดิกลัวมันจะได้ปูดดิ
ได้ปูด ไอ้ละไอ้อาร์มเอาไงล่ะ
โอ้ยไอ้หลังโคตรพร้อมอะกูบอกแค่นั้นแหละ
วัวมันบ้าแล้วด้วย
เอาไงอามมันตัวเล็กกว่าเองอีกจะบอกให้
เฮ้ยมึง
เออ
มึงเอามาม่ามากินอะไรอ่ะ
เออ
ของกูมึงเอามาทำอะไรเนี่ยต้า
เอาไม่ให้หมาถาม
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยนี่บอกเอามาให้หมาถามเนี่ย
เออไม้หมาถามกูอยากถามทำไมอ่ะ
เออ
เออ
กูไม่ใช่หมากูเป็นคน
เออ
แล้วหมายังไม่ได้ถามด้วย
เออเอาดิ
หมามันพูดไม่เป็น
เอาแล้ว
มาว่ามาว่า
มา
ว่าเสียงมันมีมาตรงนี้ดีกว่านะตรงนั้นเสียงมันดังมาก รอมันเลยนะ
ก็มันเปิด
รอมันเปิดเร่งตามเลยเหรอ ไม่ใช่นัวไอ้ขี้โคลนเละเทะกลับบ้านนะอุ้ยห่างนิ้วทำไม พร้อมเลยเหรอ
พร้อมแล้วเหรอพร้อมบวกเลยไง เฮ้ย
ไม่แล้วเป็นเป็นเป็นแล้วสีรถคือสีอะไรนะ
พาสเทลลัมโบกินี่
นี่
เฮ้ย
เออ
นี่
อาเทลัมโบกินี่อ่ะยังพ่นอยู่เลย
นี่ สีเทาพาเทลแลมโบกินี่เป็นไงล่ะ
ไม่ไม่จะบอกว่ามันยังพ่นอยู่เลยเนี่ยแต่ก็แรงกว่าของมึง
โอ้ย
เออ
มาดิ
เออ
ไม่กลัวต่อยหรือแข่งแข่งก็ได้
อันนี้เป็นเพื่อนกันไม่เท่าไหร่หรอกแต่เนี่ย
ไอ้นี่กลัวไอ้หลังกลัวว่ะกูดูทรงแล้ววันนี้
หลังเนี่ยแล้วคนเนี่ย
ได้หมด ถ้ามันสดชื่น
อุ้ย ถ้าไม่อย่างนั้นก็ขอโทษต่างคนต่างขอโทษแล้วก็จบจบกันไปไม่ใช่มัน
หนูต้องขอโทษเรื่องอะไรขอถามก่อนประเด็นตรงๆเลยต้องขอโทษเรื่องอะไร
นี่
รุ่นใหญ่ด้วย
อุ้ย เอาไงปห้ากับปสามอ่ะเอาดิ
เอา
ต้องขอโทษเรื่อง
อันหนักเท่าไหร่
หกเอ็ดสี่สิบกว่า
ต่อให้ด้วยเหรอต่อน้ำหนักเขาด้วย
แบกเขาเรียกแบก
ไม่ใช่เหรออุ
เรียกแบก้
ยได้หลังแบกเลยอ่ะเอาเอาไงเอาไงเอาไง ไม่ถ้าไม่งั้นก็ต่างคนต่างกราฟมันเย็นแล้วด้วยเนี่ยแต่
มันเยอะจังว่า
เดี๋ยวแม่ตี
ฝนก็ตกเออไม่ได้จะเคลียร์ให้เคลียร์ไปเลยหนึ่งนัวเนียกันตรงนี้
อืม
ไม่มีใครกล้าแล้วกูอ่ะ
เออไม่เนี่ยถ้าเขาใส่กันตอนนี้ถ้ามีคนแตกอ่ะเดี๋ยวฝนเดี๋ยวฝนตกมันล้างเลือดให้ได้นะ
เออ
บอกแค่นี้แหละเออ อ่ะไอ้นั่นบ้าแล้ว
<laughs>
ไอ้หนังมันร้อนอ่ะ
เออเหลือ
ไม่ขึ้นมัน
อุ้ยตามใจมันเลย
งาม
อืม
ตามใจมัน ไอ้หลังบัฟที่หลัง ฉุนน่ะบอกนะบอกเลยมีฉุนน่ะเอ้า
เอาเข็มมาได้สักอันเย็บปาก
สุดยอดน้องกู
<laughs>
ที่อาร์มนะเนี่ย เออถ้าจะเคลียร์ก็ต่างต่างก็คุยกันไม่ชอบอะไรกันที่ตรงไหน
เออ
ทุกตรง
แล้วไม่ชอบอะไรมัน
ทุกอย่าง
<laughs> โอ้โห เฮ้ยคนละคำเลยนี่หว่า
อุ้ย นี่เอาดิ
เออแจ๋ว
โอ้โห ต่างคนต่างมันมันก็นี้นะบัฟนะไม่แต่อย่างว่ามันไม่อยากเปิดอ่ะมันมีใครอยากเปิดก่อนหรือไม่มีหรอก
เออ อืม
มันก็ต้องชนกันก่อนน่ะ
เออมันมันมันต้องอันนี้กัน
ต่อยแลกหมัดเลยล่ะ
เว้ย
เคยเรียกหมัดกับไอ้ไปเกือบเขียวอ่ะ
อุ้ยไอ้ไปเขียวเหรอ
มึงต่อยไก่ไปเนี่ย
หูเนี่ยเขียว
ลองว่า
เอาไงอ่ะอามเคยแลกหมัดไหมอามมีประสบการณ์ในการใส่คนไหม
แลก
แต่นี่มัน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 นอกกรอบแล้วมันมันนอกเวลาเรียนแล้ว
ใส่กับย่าแถวนี้เหรอ
ในนี้ไม่มีตำราเรียนแล้วด้วย บอกแค่นี้แหละ
อืม
หลังสามโมงเนี่ยเป็นเป็นเป็นเวลาของลูกผู้ชาย
อืม
บอกแค่นี้แหละหลังสามโมงเย็นเนี่ยเป็นเวลาของลูกผู้ชายมันไม่ใช่เวลาเรียน
แค่เดินออกจากโรงเรียนก็คือหลังสามโมงเย็น
เออ ไม่ใช่เวลางอมืองอตีแล้วมัน
เออ
เข้าใจคือไม่ต้องหงออ่ะ
อืม ถูก
จะเอาไงจะคุยหรือว่ายังไง
เคยเคยจำจำได้ไหมต่อยก่อนค่อยเคลียร์
ก็ได้หมด
อ้าว
เคยได้ยินไหม
มึงเคยได้ยินไหมเนี่ย
พี่ถามใครอ่ะ
ถามพ่อมึงมั้งไอ้เด้ย
มันรอเปิดอย่างเนี้ยเหรอวะรอมันเปิดเหรอ
หลังมึงก็ มึงก็เปิดเลยมา จบจบไป
เออมันจะได้มันจะได้จบๆกันไปเดี๋ยวฝนก็ตกกันด้วย
มึงเดินเข้ามาคุยเลยมึงจ้องเลยมึงเอาไง
แต่คนดูหาว่าไอ้นี่ยุให้เด็กต่อยกัน ใช่
เออ
ไม่มันบาดหมางกันอยู่แล้วมันไม่รู้มันจะเคลียร์ยังไง
ไอ้หลังเดินเข้าไปใกล้ๆเอาคุยกันดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปอ้างให้ไอ้หลังเดี๋ยวก็หาว่าเอ้าเข้าข้างไอ้หลังอีก
ไอ้นี่มันก็อยากต่อยมันก็มาคุยกับพวกเรา
เออมันก็ไม่มีใครกลัวใครแค่นั้นแหละ
ๆเอามันมาถึงถิ่นเลยนะเนี่ยมันมาคุยถึงถิ่นเลย
เออเห็นไหมล่ะมันก็ใจพอตัว
เออ
เออ
มันละว่ะมันมาถึงถิ่นถึงที่เนี่ย
มาทุกวันเหรอ
ไอ้หลังนี่ก็พูดมากไม่ทำอะไรสักที
กัดใบหูแม่ง
เออจริงอ่ะนี่เป็นไงล่ะ
ไม่ตายด้วย
ไปเจอ
อุ้ย
ยุงดิ้นต่อละ
อุ้ย
ไปยุงมันเถอะ โหตัวใครบางคน
โอ
นี่แซะแล้ว
้
เสื้อสีดำดำ
นี่แซะแล้ว
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้าไม่ใช่กูอะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหคนเดียวอ่ะ
โหตัวใครบางคน
อ้าว คือเอาจริงๆมันรอมึงเปิดแค่นั้นแหละหลัง
อ้าวไม่ใจว่ะ
เออมึงพูดมากชิบหายเลย
มันรอมึงเปิดแค่นั้นแหละ
เออ รอเปิดอะ
หนูไม่เปิดอ่ะ เปิดก่อนเดี๋ยวได้ปูด
ไม่ใช่นะพูดมากๆไปเปิดเขาก็สวน
<laughs>
ไอ้อามันพร้อมนัวอยู่แล้วแหละกูบอกเลย
แค่เปิดโลกก็เปลี่ยนแค่นั้นแหละเออ
เออ
ตอนเนี้ยคือความหมายของมันคือรอยหลังเปิดอย่างเดียวอ่ะ
อืม
ในหลังก็ไม่เปิดอันนี้ก็ไม่เปิด
เราจะ
งั้นกูเปิดเอง
เอางี้มึงเดินเปิดพร้อมกันเลยต่อย
เปิดปากกระป๋อง
เอาไงล่ะเอาเอางี้เหรอเดินเดินมาใช่ไหมแล้วก็แบบว่ายืนยืนกันจ่อจ่อหน้ากันแล้วก็หมัดหมัดตั้งเข้าเบ้าตาคนละข้าง
ทีเดียวเลย
โกหก
แล้วก็แลกแลกกันไปเลยแล้วก็นัวเลย
เจาะ แล้ว แทก
เอาไง
ไปทนกันก่อนตาบอดพอดีอ่ะ
เออ เออ
ฝนจะตกแล้วเอา
เออ
เอาเร็วๆด
ไม่หรือเอ้ยหรือหรือว่าหรือว่ารอให้ฝนตกฝนคือกรรมการนะต่อยกันจนกว่าพื้นจะแห้งอ่ะ
ิ เออเอาเมื่อไหร่เหนื่อยๆกันไปเลยอ่ะ
เออ
พรุ่งนี้อ่ะพื้นน่ะ
ก็ได้ไงก็ต่อยกันถึงพรุ่งเนี้ย
ไปฟันใครจะหักอ่ะ
เออ เอาดิ
ที่รู้ไม่ใช่ฟันหนู
ไม่ ชอบจริงๆไอ้น้องชาย
น่าจะฟันในไปอ่ะ
เออโยงไม่หายไปแก
แล้วกูไปต่อยมันทำไม
โยงไม่หายไปตลอดเลยไอ้นี่
ไม่มีใครลุกอ่ะ
ใช่ไหม
ลูกอะไปหลังมา
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาไหม
อืม
ผมดีดลูกแทนละ
เฮ้ย
ไอหลังไม่กล้าไอ้ไก่ตา
ไม่ไอ้ต้ามันมันมันตัวนัวอยู่แล้วไอ้ต้าไอ้ต้ามันเอาทุกเมื่ออยู่แล้ว
ไม่แต่ตัวมึงใหญ่กว่าเลย
ตัวใหญ่ล้มดังไอ้ต้าบอก
มึงก็เตะเอาดิขาพับหน้า
มาแต่นี่มันสุขุมจริง
มันคุมเชิงได้อย่างดี
นี่หักนิ้วรอกูบอกกันแหละเนี่ยเตรียม
หักก็ไม่เปิด
อุ้ย
เหมือนมึงอ่ะพูดอย่างเดียวไม่เปิด
อืม
เอาเถอะเอา
เปิดจนได้ปูดดิ
ว่าเปิดก่อนได้เปรียบ
อืม
ไอ้ได้ปูดนั่นแหละคนเมาเปิดได้ปูดอะไม่เปิดเขาเมาแล้วไปเปิดเขา ไอ้นั่นไงที่ที่มันที่มันไปส่งของอ่ะ
อืม
ไปส่งของอ่ะ เดี๋ยวมันหาเรื่องอ่ะผมผิดอะไรผมแค่มาส่งของผมผิดอะไรก็ไม่ได้ผิดอะไรไอ้คนเมาหาเรื่องไม่แล้วจะเอายังไงเนี่ยผมจะไปส่งของห้องเบอร์เนี่ยก็ไม่เอายังไงแต่ไม่ให้เขาไป พี่มากับผมมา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 ต่อยไอ้นั่นก็ต่อยหน้าอุ้ยนั่นเซไปจับหน้าโอเคผมเนี่ยผมจะไปส่งของห้องเนี่ยเบอร์เบอร์เก้าเนี่ยโอเคโอเคแล้วมาจับหน้าแค่เบอร์เก้านะ
โอ้ไม่ให้เลยด้วยไม่ให้เลยด้วย
ซึมอ่ะ ซึมอ่ะไอ้นั่นซึมอ่ะกูบอกเลยโดยนั่นเปิดอะไรอ่ะน่าจะแก๊ปมั่งหรือฟูดแพนด้านี่แหละ
ไอ้อามันก็นั่งเล่น
นี่ไอ้อาร์มันพร้อม
หลังมึงก็ไม่เปิดดิ
จะบอกว่าพร้อมแล้วทำไมปั๊ม
มางี้เอาเงี้ยมาจับมือคนละทีพอเลิกเล่น
แล้วกลับบ้านนอน
จับมือคนละที
อ่ะ
จับมือคนละที จับมือคนละทีพอแล้วก็เลิกทะเลาะกันถ้าไม่ใส่กัน
เฮ้ยขอโทษกันดิขอโทษกัน
ขอโทษครับขอโทษครับ
เออขอโทษครับ
อ่าขอโทษละ
โอเคเดี๋ยวแค่นี้ครับไอ้
เออ
กลับไปไหนก็ไปดิ
เหี้ยจบอย่างนี้ตั้งนานแล้ว
ไอ้ก็
มันเดินวนอยู่นั่นแหละ
เอากันสักทีอ่ะไอ้กูทำไงอ่ะ
เออ เอาสรุปจบใช่ไหมเรื่องนี้
เป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมพอเรื่องนี้
เออเออ เออ
โอเคไหมโอเคนะ
ไม่ใจสอง
โอ้ยเดี๋ยวมึงต่อยกับไอ้เอา
ไอ้นี่มันใจไอ้นี่มันใจนี่ต้องเดี๋ยวต้องหาคู่เปรียบให้มัน
อืม
ใครดีว่าคู่เปรียบมันฮะ
ไอ้หลังก็ตัวใหญ่นะแต่ไม่กล้า
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวนึกก่อนหาคู่เปรียบให้เนี่ย
ไอ้ไปอ่ะโอ้ยไปหมัดเดียวล่วงละ
โอ้ย ไอ้นี่ไม่ได้ว่ะไอ้นี่ตัวเต็งสุดใครใครมั่งตัวเต็งในห้องกู
โอ้ย
ไม่รู้คนเดียว ไอพี ไอพีไม่
พี่ระบอกหน้านะ
พี่บอกนา
ฮะ
พี่ได้บอกนาเหรอ
โอ้ยไอตัวที่มันมาหา
ไอ้โบ๊ทไอ้โบ๊ท
โบ๊ทไหนวะ
ก็ที่มันเจอกันวันนั้นแหละ
บด
ไม่ใช่โบ๊ทคำสิง
ตอนที่มันไอจักรยานสีน้ำเงินน่ะพี่
ขโมย แล้วตอนที่มึงตอนที่มันขโมยรถกูไปกูไล่ตามมันปารถใส่กูอะมันไม่กล้า
อืม แล้วนั่นน่ะคู่คู่แฝดไอ้หลังอ่ะ
โอ้มันด่าเก่งนะไอ้มันน่ะ
อ๋อมันบัฟอย่างเดียว
เปิดมันทุกวัน
มันใส่บัฟสายด่า
เปิดมันทุกวัน
พี่ดูมาถึงแม่งเอาเลย
ใช่เหรอ นี่เปิดมันทุกวัน
มาถึงแม่งก็พูดอี
ไปเลยอ่ะ
และไอ้เนี่ยล่ะไอ้ที่มันบ้านมันอยู่ตรงเนี้ยใครวะ
ปีบังโค
ไอ้แน็ก
อ่า
โอ้
โอ้ไอ้นั่น
มันว่าจะมาวันนี้อยู่แต่มันไม่
ไอ้นั่นถือว่าหมัดหนักอยู่นะ
แต่สู้หนูไม่ได้
นั่นนี่ไงล่ะเป็นเรื่องแล้วทีนี้
มึงเอากับกูไหม
ต่อยประมาณนี้เหรอ
สามหนึ่ง
ไม่ต่อยประมาณนี้เหรอปวด
เอาไหม แล้วเนี่ย
ตัวเดียว
กูให้มันรวมเลย
เอาพี่ปาล์ม
เก่งเหลือเกิน
ไปรวมแก๊ง
มีแต่คนเก่งๆกูบอกอยู่
อืม
มีแต่นักเลง
อยู่ตรงเนี้ยอ่ะ กูบอกแค่นี้แหละ
ไอ้ก้านภู
ทำไมคิดถึงกัน
ไอ้อ้วนไอ้อ้วนแล้วบอกนา
โอ้ยมึงกลับไปได้แล้วไป
ผู้พายหลังกลับไปด้วยปะ
ไปอยู่ไหนก็ไป
ไปไหนอะไปโรงเรียน
เอาไปไปนอนกับใบตา
เอาสรุปจบแค่นี้นะอ้วน
ไม่รู้ว่าไอ้นั่งนานจนหาเป็นรอยยางแล้วอ่ะเนี่ยฝั่งเนี้ย
นะ โอ้ยนั่งนานจะเบาหวานจะกินอีกต่อแล้ว
ไม่เหี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาดิ
เออ
นี่
นี่
รอยสักใหม่
นี่ลายสักใหม่เป็น
ไหน
นี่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 
ไงล่ะ มิชลิน
เดี๋ยวมันจะหายไปไหนรอยสักไหน
นี่ อ้าวเอาแย่
เอาอีกแล้วไอ้หลัง
ไม่ทำเฉยๆไม่ได้
ไม่คำพูดมึงมันไม่ได้
ผมพูดแม่งยั่วตีน
เออสีหน้ามึงไม่ได้เฮ้ยสักใหม่เหรอวะอามมันมันจะหายตอนไหนวะอย่างเงี้ยแล้วมึงจะหายตอนไหนอะไรสักมึงมันไม่ได้คำพูดมึงอ่ะ
เออมึงไอ้เหี้ยไม่ใช่พี่น้องเลยว่ะ
เออหรือจะใส่
ขอโทษกันไหมละ ไอ้หลัง
จ๋า
โอ้ยเอ้ย จบนะอันนี้ จบนะ
จะใส่หรือจะกลับบ้านไปลา
อุ้ยเอาแย่
จะใส่หรือจะกลับบ้าน
เอาที่จับมือเมื่อกี้คืออะไร
กลับบ้านไปหลับดีกว่าได้เวลาทำการบ้านด้วยตั้งทำการบ้านเสร็จยัง
ไปรุ่นกันบ้านไม่อยากคุย
ไม่ให้เรียน
เออ
อามีการบ้านไหม
ไม่มี
นี่เป็นไงล่ะ
เปิดสามเนาะ
เฮ้ยมึงขึ้นมาดิไม่กล้าขึ้นอ่ะ
มึงทำการบ้านเสร็จยัง
คอรถฝืดยัง
มึงทำการบ้านเสร็จ
สีเทาพาสเทลแลมโบ
แล้วบ้านคุณจ๋านะ ระบายสีอ่ะ
แล้วจะเปลี่ยนคิดจะเปลี่ยนสีไหม
คอฝืดยัง
นี่เป็นไงอ่ะเนี่ยเวลามึงจะไปด้านหน้ามึงต้องหันแฮนด์ไปนะ สี่ห้าองศาถึงจะได้ไปข้างหน้านี่ถ้าจะถ้าจะเลี้ยวมึงก็ต้องหันหน้าคอตรงใช่ไหม
ใช่
ไป
ยังยากเลย
เป็นไง
คันนี้คือ
เสื้อกูให้ปุ๊บเละปั๊บ
คอตรงไม่เบี้ยวแน่นอน
เอาไปซักนะ สรุปไม่ใส่นะ
แต่ได้หมด
มึงไม่น่าถามเลยพี่เอ้ยโอ้ยาวอีกแล้ว
ไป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 กลับบ้าน
ไปลัดกู